ประวัติพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ และหลักธรรมทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ดีงามล้ำค่าเหนือกาลเวลา หาใดเสมอเหมือนมิได้ เราควรนำมาเป็นแบบอย่าง เพราะท่านผู้ทรงคุณอันประเสริฐเหล่านี้ ก็เป็นมนุษย์เดินดินกินข้าวเหมือนกับพวกเรา ในประวัติ ท่านบำเพ็ญสะสมบารมีหลายภพหลายชาติ เพื่อเรียนรู้สิ่งที่ต้องรู้ด้วยตัวของท่านเอง ท่านประสบทั้งสุข ทุกข์ ดีชั่วปะปนกันไป เพื่อให้ตื่นรู้ในโลกธรรมทั้งหลาย เพื่อนำมาสอนพวกเราเหล่าเวไนยสัตว์ผู้ที่ยังข้องอยู่ในโลกธรรม ท่านไม่ได้แตกต่างจากเรา แต่ท่านภาคเพียรสะสมทั้งศรัทธา ปัญญา วิริยะมายาวนาน ปัญญาความคิดอ่านไตร่ตรองของท่านจึงไม่เหมือนเรา ขอเพียงแต่เราศึกษาคำสอนของท่าน นำภูมิปัญญาเหล่านั้นบรรจุเข้าสู่ห้องหัวใจเสมอ ย่อมมีหวังที่จะได้พบหนทางแห่งแสงสว่างได้เช่นเดียวกัน ท่านค้นคว้าหาทางข้ามโอคะแห่งห้วงทะเลทุกข์ และได้เพียรจนบรรลุเป็นตัวอย่างแล้ว และมีพระอรหันตสาวกสำเร็จธรรมตามท่านมิใช่น้อย ย่อมแสดงให้ประจักษ์แจ้งแล้วว่า ทางนั้นมีอยู่ เหลือแต่เพียงเราผู้จะเดินตามทางนั้นไปหรือไม่ ในหลักแห่งความเป็นจริง ชีวิตทุกชีวิต ต้องถูกตามต้อนด้วยเครื่องยั่วยุ คือโลกธรรม ให้คิดเสียว่า ถ้าเราไม่รีบศึกษาและปฏิบัติในวันนี้ เราจะเลี้ยงกิเลสให้อ้วนพีไปอีกนานแค่ไหน ผู้ที่หลงโลก ติดโลก ย่อมเกิดมาเพื่อกระโจนขึ้นกระโจนลงไปตามเกลียวคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลง เป็นเพราะคนเหล่านั้นหลงรักและหลงติดในความสุขอันเป็นมายา ซึ่งเกิดขึ้นเพียงแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น สุขนิดหน่อยเป็นครั้งคราว มนุษย์และสัตว์จึงติดอยู่บ่วงแห่งโลก คือการเวียนว่ายตายเกิด เหมือนเนื้อติดบ่วงเพราะเหยื่อล่อเพียงเล็กน้อย ส่วนท่านผู้ที่ผ่านการทะลุโลก พ้นโลก เหนือโลกไปแล้ว กล่าวคือ ท่านผู้ดับได้เสียซึ่งความตะกละตะกลามในกามกิเลสที่มายั่วเย้า ไม่ปล่อยให้ใจหลงระเริงทะเยอทะยานไปตามสิ่งที่โลกนี้มีไว้ยั่วยวน ท่านผู้ที่จะพ้นโลก คือกิเลสอันเต็มไปด้วยพงหนาม มีเรื่องกาม เรื่องกิน เรื่องเกียรติเป็นต้น ต้องทำลายกำแพงหนามหึมาของโลกที่กิเลสสร้างไว้ นั่นคือ ตัณหาและอุปาทาน